เดมี่พร้อมตีกอล์ฟไหมคะ พร้อมไหมฮะ Yay! Good job, Demi. Okay, again.
Wow, that means
Again.
Job. Got a glove.
Yay!
อึ๊บยกขาขึ้นมาค่ะอึ๊บยกขาอีกข้างขึ้นมาอึ๊บอ่ะแขนซ้ายอยู่ข้างบน แขนขวาอยู่ข้างล่าง โอเค ให้พี่ดูอยู่ You ready? You ready? One, two, three. อุ้ย High five. โอเค You ready? You ready? โอเค One, two, three, go. Wow. High five.
Yay!